สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Lifestyle by Supawadee นะคะ ห่างหายกันไปนานมาก สอง อาทิตย์เต็มๆเลยที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ คือตอนแรกอะตั้งใจว่าจะทำคลิปแกะของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่าแฟนก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้ในวันวาเลนไทน์เนาะ ให้เงินมาแค่ สองร้อย ยูโร ก็คืออยากได้อะไรก็ให้ไปซื้อเอาเอง คือเงิน สองร้อย ยูโรนั้นนะปูเป้ตั้งใจแล้วว่าจะซื้อกระเป๋า สอง ชิ้นนะคะ นั่นก็คือ กระเป๋าใส่เครื่องสำอางแล้วก็กระเป๋าถือแบบเล็กๆสัก สักหนึ่งอย่างนะคะ บังเอิญว่า เออลองกดเข้าไปดูพวกแบบวินเทจใน eBay ใน Facebook นะคะ ก็ได้เข้าไปเจอใน Facebook นะ ใน Facebook เนี่ยมันจะมีแบบซื้อขายกันแบบระหว่างละแวกใกล้ๆบ้านเราอ่ะ สามสิบ กิโลเมตร หกสิบ กิโลเมตร คือใกล้ๆอ่ะที่เราสามารถไปรับของด้วยตัวเราเองได้นะคะ ปูเป้ก็เข้าไปเจอกระเป๋า Longchamp เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เป็นไซส์ S นะคะ ก็คือสภาพเขายังดีมากๆนะคะ ปูเป้เข้าไปถามเขาว่าเออมันมีชำรุดตรงไหนไหม เจ้าของเขาบอกไม่มีชำรุดทุกอย่างเหมือนใหม่มากๆ ปูเป้ก็ขอดูรูปเขาเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ประกอบการตัดสินใจเนาะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยูโรเท่านั้นเองนะคะ ปูเป้ก็เลยตัดสินใจซื้อ ตอนแรกเนี่ยจะให้เขาส่งมาให้ที่บ้านเนาะ แต่ว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิคเกี่ยวกับการที่จะส่งเงินโอนเงินให้เขานะคะ เขาก็เลยบอกว่าเออพรุ่งนี้นัดรับกันที่ในเมืองที่มิวนิกนะคะ ปูเป้ก็จะไปรับที่มิวนิกเนาะ ถ้าได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวปูเป้จะ เอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่าเออของที่ปูเป้ได้มาในราคา ยี่สิบห้า ยูโรเนี่ย มันใหม่แล้วก็สภาพมันยังดีอย่างที่เขาพูดไว้ไหม เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ส่วนวันนี้นะคะปูเป้ก็สั่งซื้อกระเป๋าเครื่องสำอางของ Longchamp มานะคะ เอิ่มซื้อที่สาขามิวนิกนะคะ ก็คือโทรไปแล้วก็ถามเขาว่าเออมีสีนี้สีนี้ไหม เขาก็ตอบว่ามีแล้วก็หนึ่งวันส่งมาถึงถึงบ้านเลยนะคะ แต่ว่าแฟนปูเป้เนี่ยเอากล่องเอาอะไรทิ้งไปหมดแล้วนะ เขาเออส่งไปที่ทำงานของแฟนนะคะ แล้วแฟนเขาก็เอาแค่ ของมาให้นะคะ อันนี้ปูเป้ตัดแล้วก็แกะดูเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสั่งสั่งออนไลน์ช่วงโควิดเนี่ยเราได้อะไรบ้าง แน่นอนละค่ะ ไม่ได้ถุงนะ ไม่ได้ถุงของเขานะคะ ก็ได้เป็น กระเป๋ามาเดี่ยวๆเลย นี่ที่ปูเป้สั่งมานะคะ ความจริงปูเป้มีอยู่แล้วสีเขียวเนาะ เดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูนะคะ สีเขียวตัวนี้จะใบใหญ่กว่าสีแดงที่สั่งมานะคะ ตัวนี้ได้มาจาก Flohmarkt นะคะ เป็น Flohmarkt เป็นตลาดมือสองเนาะ ตอนที่ได้มาซื้อคือสภาพเขาดีมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้มันก็เยินบ้างเลอะบ้างแล้วปูเป้เอามาใส่เครื่องสำอางมันก็จะเลอะนิดนึงเนาะ ได้มาถูกมากค่ะทุกคนในราคาเจ็ดยูโรเท่านั้นนะ ตอนแรกเขาขายสิบยูโรแล้วปูเป้ก็ไปต่อเขา เขาก็ให้เจ็ดยูโรนะคะ ก็ถือว่าได้มาแบบค่อนข้างถูกมากๆนะคะ คือสภาพแรกที่เห็นคือยังใหม่มาก ขอบมุมอะไรก็ยังไม่ไม่ไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะทำความสะอาดเขาอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าเลอะพวก blush on อะไรค่อนข้างเยอะเลยทั้งข้างในข้างนอกเลยตอนนี้ เหตุผลที่สั่งมาเพิ่มอีกใบหนึ่งก็คือตอนนี้ปูเป้ก็เอ่อเครื่องสำอางมันเยอะแล้วอะแล้วมันก็มีความหนักนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอก ก็จะพกตัวนี้ไปมันก็จะทำให้กระเป๋าหนักไปอีกนะคะปูเป้ก็อยากจะแบบเอาแค่ลิปสติกหรือว่าที่เขียนคิ้ว ไม่เอาไปทั้งหมดอะคือเอาไปแบบนิดเดียวค่ะปูเป้ก็เลยตั้งใจว่าซื้อกระเป๋าใบนี้มาเพื่อที่จะ เป็น กระเป๋าใส่เครื่องสำอางแบบลำลองนะ เวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่สองสามชิ้น ที่มันแบบพกแบบระหว่างวันที่ไม่หนักอะ่ะ ซึ่งสามารถถือเป็นคลัตชเวลาเราแบบไปงานเลี้ยงอะไรต่างๆ งานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนวันเกิดเพื่อนลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่แค่ลิปสติก ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ iPhone Plus ก็ใส่ได้นะ ของปูเป้ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ก็ยังใส่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ ใส่อะไรอะกระเป๋าตังเล็กๆ กระเป๋าใส่เหรียญเล็กๆได้อะแล้วเราก็ถือแบบเก๋ๆนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเนาะทุกคน ข้างในเขาก็จะมีไอ ถุง ที่แบบยัดให้ ไม่เสียทรงนะคะ อุ้ยรู้สึกว่ารุ่นนี้ข้างในเขาจะทำดีกว่านะ จริงๆด้วยค่ะทุกคน ปีนี้เขาทำดีนะ เนี่ย มันเป็นแบบพลาสติกแบบกันน้ำค่อนข้างดีเลยแหละ รุ่นเก่านี้จะบางมาก พลาสติกข้างในจะบางมากค่ะทุกคน ส่วนข้างนอกก็จะเป็นผ้าไนล่อนทั่วไปเนาะแคนวาสนะคะ ด้านบนนี้ก็เป็นหนังเขาเย็บสวยมากเลยอะ ดูดีอะทุกคน เป็นหนังแท้นะคะ แล้วก็ แบบ จับถือพอดีมือเลย ด้านหน้าก็เป็นโลโก้หนัง เป็นหนังของเขานะคะ แล้วก็เป็นโลโก้คน ควบม้าอยู่นะ ซิปก็สีทองอร่ามมาก ก็เป็นโลโก้คนควบม้านะคะ แล้วก็เขียนว่า Longchamp แล้วก็ nineteen forty-eight อันนี้ปูเป้ไม่รู้ว่ามันเป็น ปีพศของกระเป๋าเขาหรือเปล่า ของแบรนด์เขาหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนข้างในเขาก็จะให้นี่มาเลย card holder ก็คือคู่มือการใช้อะแหละค่ะ ต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะเราก็เก็บเอาไว้นะคะอันนี้ แล้วก็จะมีแบบ เออเว็บไซต์ของเขา ส่วนด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะสะอาดสะอ้าน แล้วก็จะมีตัว Serial Number ของเขานะคะเป็นแท็กป้ายพลาสติกสีขาวขุ่นแบบนี้เนาะ สีขาวขุ่นแบบนี้เขาก็จะเขียน Longchamp Paris Make in ที่ ทูนิเซียนะคะประเทศทูนิเซีย นี่แบบนี้เลย แล้วเขาก็ให้ เจ้าตัวการ์ดของเขามาแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนเป็น นี่ปุ๊ไปอ่านไม่ออกอะตัวเขียนนะไม่รู้ว่าเป็นชื่อเขาหรือเปล่านะคะชื่อคนขายอะ ชื่อ เอส เอ หรือเปล่า แล้วเขาก็เขียนว่า Longchamp มุนเชียนนะคะ นี่ตรงนี้มุนเชียนแล้วก็ให้เบอร์โทรมานะคะสำหรับว่า เออเราจะซื้อเพิ่มหรือว่า กระเป๋า มีความชำรุดหรืออะไรเงี้ยต้องการเปลี่ยนต่างๆนะเราก็สามารถโทรไปได้นะ ซึ่งที่ได้มาทั้งหมดก็ได้มาเท่านี้นะคะที่เขาให้เรามานะแล้วก็เป็นการ์ด ถุงอะไรก็ไม่ได้นะคะถ้าเราไปซื้อในช็อปเราจะได้ถุงของเขาอยู่เนาะ นั่นแหละค่ะอันนี้ปุ๊เป้ก็จะเอามาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางเวลาออกไปข้างนอกหรือไม่ก็ ไปงานไปเที่ยวอะไรกับเพื่อนที่แบบไม่ต้องการพกของเยอะนะคะปุ๊เป้ก็จะใช้เป็นกระเป๋าตัวนี้ซึ่ง มันก็คุ้มนะทุกคน ใช้ได้สองแบบเลยเป็นแบบ everyday look ลำลอง look อะไรแบบนี้แล้วก็ใส่เป็น เครื่องสำอางเวลาออกไปข้างนอกนะคะเนี่ยตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะคะทุกคนอยู่ที่สี่สิบยูโรเท่านั้นเองนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าเนาะทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าเออชอบแบบนี้นะคะแบบ เอออยากจะไปซื้อเหมือนกันนะคะก็ สามารถไปดูได้ที่ช็อปเนาะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเนาะบอกเฉยๆนะคะใครที่แบบเอออยากจะ หาซื้อกระเป๋าเล็กๆราคาแบบไม่ได้สูงมาก สำหรับน้องๆที่แบบยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะคะก็สามารถเก็บตังค์ได้ซื้อได้เนาะมันไม่แพงมากนะคะค่อยๆเก็บไปค่ะลูก ไม่ต้องไปรีบร้อนนะกระเป๋าบางใบก็คือ เขาจะอยู่ตลอดไปอะค่ะคือไม่ได้เอาไม่ได้แบบว่าหลุดแฟชั่นไปอะทุกคนก็คือยังทำอยู่ตลอดแบบเป็น signature ของเขาเนี่ยเราก็สามารถเก็บตังค์ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะซื้อได้นะคะไม่ต้องรีบร้อนมันยังอยู่เรื่อยๆส่วนวันนี้นะคะก็ต้องลาทุกคนไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็มีความสุขในการ shopping หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะส่วนกระเป๋าอีกหนึ่งใบเดี๋ยวถ้าปูเป้ได้มาในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวปูเป้จะรีบทำคลิปแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะแล้วก็จะบอกเทคนิคด้วยว่า ซื้อของมือสองยังไง วิธีการซื้อยังไงเพื่อให้เราไม่ถูกหลอกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ